สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้เนาะวันนี้แขกอัดสองคลิปเลยนะคะเนาะวันนี้ถ้าทุกคนที่เข้าในไลฟ์สดนะคะทุกคนจะเห็นว่า เออในไลฟ์สดทำไมมีคนเข้ามาป่วนในไลฟ์สดนะคะ แต่ เพื่อนๆก็บางคนเนาะแขกก็จะพูดถึงในจุดเลยว่าทำไมถึงมาพูดนะคะทุกครั้งที่แขกขึ้นไลฟ์แขกก็เคยบอกเพื่อนๆตลอดว่าคนที่ขึ้นไลฟ์สดสตรีมมิ่งสดนะคะหลังบ้านของ YouTube เขาก็มีสอนนะคะแขกจะบอกตลอดว่าให้ทุกคนเข้าไปหัดเรียนรู้ในหลังบ้านของ YouTube Academy ของ YouTube นะคะนะเพราะว่าการขึ้นไลฟ์สดอยู่ในกฎของชุมชนนะคะทุกคนแขกจะบอกทุกคนเสมอว่าคนที่ขึ้นไลฟ์สดควรจะตั้งผู้ดูแลคอมเมนต์หมายถึงแอดมินคนที่ถือกุญแจสีฟ้านะคะทุกคนนะอันนั้นสำคัญนะคะแขกจะบอกทุกคนเสมอเลยนะแต่แขกก็เห็นหลายช่องมากที่ไม่ได้ให้กุญแจแอดมินนะคะไม่ไม่ไม่ได้ให้กุญแจผู้ดูแลช่องแล้วณตอนนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่แบบมีคนเข้ามาป่วนในไลฟ์สดนะคะทุกคนแล้วทีนี้แขกก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าคนไหนที่ขึ้นไลฟ์นะคะควรจะตั้งผู้ดูแลคอมเมนต์หมายถึงผู้ดูแลช่องนะคะทุกคนควรจะมีค่ะ เพราะในหลังบ้าน YouTube เขาก็สอนนะคะว่าการสตรีมมิ่งสดควรจะมีผู้ดูแล คอมเมนต์ตรวจทานคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆที่เข้ามาไลฟ์สดใหม่นี่อาจจะยังไม่รู้นะสมัยก่อนที่ตอนที่พวกแขกขึ้นไลฟ์นะมันจะมีคนเข้ามาป่วนแบบด่าแบบคำหยาบๆคลายๆในไลฟ์สดนะคะนะคะถ้าหากว่ามีผู้ดูแลคอมเมนต์ผู้ที่ถือกุญแจสีฟ้าเขาก็จะบล็อกให้เรานะคะเพื่อนๆถ้าหากว่าเจ้าของช่องนะคะเจ้าของช่องขึ้นไลฟ์สดแล้วเอาช่องเดียวกันนะคะมาอ่านคอมเมนต์ ทุกคนเข้าใจไหมคะที่แขกพูดหมายถึงว่าเราขึ้นไลฟ์สดช่องหลักของเราช่องที่เอามาอ่านคอมเมนต์ก็ควรจะเป็นช่องหลักเหมือนกันนะคะถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อะไรฉุกละหุก เราก็จะสามารถบล็อกเองได้ด้วยนะคะถ้าหากว่าเจ้าของบ้านเอาช่องดันมาอ่านคอมเมนต์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะทุกคนนี่สิ่งที่ทุกคนควรจะรู้แล้วก็ควรจะหัดเข้าไปหลังบ้านของ YouTube Academy ของ YouTube นะคะเพื่อเข้าไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแขกก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขึ้นสตรีมมิ่งสดขึ้นไลฟ์สด ควรแต่งตั้งผู้ดูแลช่องเพื่อตรวจทานคอมเมนต์นะคะทุกคนนะคะนะคะจำเอาไว้นะคะ การสตรีมมิ่งสดการไลฟ์สดอยู่ในกฎของชุมชนถ้าหากว่ามีมาด่าด่าหยาบกาบคายๆ YouTube เขาก็จะเตะคุณตกจากเวทีนะคะจำเอาไว้ให้ดีนะคะตั้งผู้ดูแลช่องทุกครั้งแขกเคยพูดบอกมานานแล้วนะคะว่าควรจะมีคนที่ขึ้นไลฟ์สดทุกคนควรจะมีผู้ดูแลช่องผู้ดูผู้ตรวจทานคอมเมนต์ ช่วย เราที่เป็นเจ้าของบ้านเพราะบางคนในไลฟ์สดของบางคนน่ะมันจะมี เพื่อนเข้าเยอะนะคะแล้วบางทีเราบางบางครั้งเจ้าของบ้านก็พูดไปร้องเพลงไปพูดไปแล้วก็แชร์ความรู้ไปแล้วทีนี้คอมเมนต์น่ะมันก็จะมากองอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเจ้าของบ้านน่ะไม่เห็นใช่ไหมคะถ้าหากว่าคุณมีผู้ดูแลคอมเมนต์ผู้ตรวจทานคอมเมนต์หมายถึงแอดมินแอดมินที่ถือกุญแจสีฟ้า บุคคลคนนั้นเขาก็จะเป็นคนตรวจทานให้คุณแต่ถ้าคุณไม่แต่งตั้งเขานะแล้วถ้ามีคอมเมนต์กองอยู่ข้างล่างแล้วเป็นคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะพี่ยูเขาก็จะเทกระจาดคุณทันทีนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะทุกคนต้องระวังแล้วขอแนะนำอีกอย่างว่าเวลาขึ้นไลฟ์นะคะนะเวลาขึ้นไลฟ์ช่องที่เอามาอ่านคอมเมนต์ก็ควรจะเป็นช่องเดียวกันกับช่องที่ไลฟ์สด ยังมีอีกหลายหลายคนเลยนะคะเอาช่องดันของตัวเองมาอ่านคอมเมนต์เพิ่มบางคนก็คิดว่าอยากจะได้เวลาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันไม่ไม่ดีหรอกนะคะควรจะเอาช่องหลักนะคะช่องเดียวกันเอาช่องหลักของตัวเองเข้ามาอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนคลิปนี้แขกก็มาบอกเท่านี้นะคะเนาะถ้าหากว่าเอออย่าบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่า พวกคุณเอาช่อง ดันมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะไม่สามารถตั้งแอดมินได้จะไม่สามารถตั้งผู้ดูแลช่องได้นะคะถ้าหากว่าคุณเอาช่องหลักของตัวเองช่องที่ไลฟ์กับช่องที่อ่านเป็นช่องเดียวกันคุณถึงจะสามารถตั้งผู้ดูแลช่องได้นะคะแต่ถ้าเอาช่องดันเข้ามาอ่านคอมเมนต์ไม่สามารถตั้งได้นะคะอันนี้ก็สิ่งที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะนะก็เอาลองเอาเก็บไปคิดดูนะยังมีเพื่อนหลายๆคนมากนะคะที่ขึ้นไลฟ์สดแล้วไม่มีแอดมินดูแลคอมเมนต์นะคะควรจะตั้งซะแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube YouTube มือใหม่มือเก่าควรจะเข้าไปหลังบ้านของ YouTube อ่า Academy ของ YouTube เข้าไปเรียนรู้นะคะ YouTube เขามีอะไรออกมาใหม่ๆที่สอนเราที่เป็นความรู้นะคะเขาจะเอาไปใส่ไว้ตรงนั้นทุกคนควรจะเข้าไปหลังบ้านของ YouTube แล้วก็ไป Academy ของ YouTube ไปเรียนรู้เขาสอนเราแม้กระทั่งว่าการขึ้นสตรีมมิ่งแบบไหนให้มีจุดสนใจ นะคะ ลองเข้าไปดูนะคะทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่แขกอยากจะบอกอยากจะเอามาแบ่งปันแชร์ความรู้ให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ